เอาวางไว้หั่นละ บัดเวลาเอิ้นก็ให้เอิ้นเอานำหลวงตาหั่นละ อันนี้ก็จะได้เตรียมตัวเรียกวิญญาณของคุณพ่อพวง แล้วก็คุณแม่ปัจจา และนายกนึงหมกไทยสงฆ์ ที่ดวงวิญญาณสถิตอยู่ในไสที่หลวงตาได้อธิษฐานให้ขึ้นมาตั้งเมื่อคืนนี้ก็ได้มารอรับ เวลาได้ยินเสียงหลวงตาก็เรียกขอดวงวิญญาณจงได้มารับเอากองกุศล มากินข้าวนำพ่อนำแม่นำลูก ตลอดทั้งสามวิญญาณเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมจบสามครั้ง มื้อนี้ศรัทธาสร้างมหาทานเป็นการใหญ่ พากันตั้งใจใส่ เปิดสุตาสุนาคณะเกือเจ้าเพื่อนฝูง เจตจำนงมาดมงประสงค์ใส่นอผู้ตายไป ทานนามัยทั้งมวลส่วนกุศลเจ้าทั้งข่าย มอบผู้ตายจนเบิดเกลี้ยง บ่ยังเหลือแม้แต่น้อย หวังผลบุญไปซอยแต่ผู้ตายเท่านั้น มโนนั้นมาดหมาย โอ้ย จังแม่นดีโพดดีโพดหาย นิมนต์พระมาฉลอง ขอดวงวิญญาณของคุณพ่อพวงคุณแม่ปัจจานางกัน นายกะนึงโมกไทยสงฆ์เอ๋ย จงมารับเอากองบุญวันนี้ บัดนี้นะโมจบสามครั้ง ที่ขอฟังกระแสวาท ขอประกาศอ่านเอิ้นวิญญาณท่านผู้ตาย ว่าดวงวิญญาณคุณพ่อพวงโมก คุณพ่อพวงคุณแม่ปัดทั้งไทยสงฆ์ข่อยนี่เอ้ย นายคะนึงโมกไทยสงฆ์ข่อยนี่เอ้ย โอ้ย ยามว่าเจ้าตัดไปแล้ว เสื้อไฟเป่ายังจุดจีน้ออีพ่อน้อ บัดนี้น้อ เหลือแต่รูปภาพเจ้า เหลือแต่โกศกระดูกเจ้า พอให้พ่อและแม่และลูกน้อยอยู่ทางบ้านได้ลำแยง คุณพ่อพวงเอ๋ย คุณแม่ปัชชาเอ๋ย นายคะนึงเอ๋ย บัดบ้านเพิ่นไปให้ก็ยังว่าฮู้กล่าวกลับมานออีพ่อน้อง บัดบ้านเพิ่นไปนาก็ยังว่าฮู้ตาวโค้ง บัดว่าดวงวิญญาณเจ้าจักสิไปดงดาวทางใดมิตรอีหลี อีพ่อเอ๋ย พ่อและแม่และลูกน้อยหลานน้อยคอย มื้อนั้นมื้อนี้แม่นคอยแล้วกระเป๋าได้ เห็นแต่หน้าน้องอาย โอ้ย จักเจ้าอยู่ทางใดดี พ่อพวงเอ๋ย แม่ปัตตาเอ๋ย นายคะนึงเอ๋ย ค่ำแลงมาคือรถมิด คิดนำบ่มีแล้วนะ โอ้ย จักแม่นไปไสแล้ว บ่เห็นแวว บ่เห็นไง โอ้ย ตั้งมาปาลูกไป ให้ลูกน้อยไทบ้านเพิ่นนั่งมองเด้อ ละเดี๋ยวนี้ทวนควรธูปนั้นมันค่อยๆ น้อยจางหาย เห็นน้ำตาเทียนไหลมอดมาไหล โอ้ย สูญสิ้น คือจังยังวิญญาณเจ้า โอ้ โอ้ โอ้ย พ่อพวงเอ๋ย แม่ปัตตาเอ๋ย คือจังเจ้ายังเป็นห่วง อีพ่อเอ๋ย ปัญหายังทั้งปวงบ่ทันเสร็จเรียบร้อย คันโตเจ้าว่าด่วนตาย ละเสียงกลองดังตึงตัง ทางวัดแล้วเมินเฉย ตั้งแต่ก่อน โอ้ย เจ้าเคยไปจังหัน หมู่เพนเที่ยวมาเอิ้น ละยามเจ้าตายไปแล้ว บ่คืนมาหาลูกอ่อน โอ้ย อาทิตย์ อาทิตย์จรลับขอบฟ้า วันหากงมา ละเจ้าไปหาฝูงเพื่อนทางใดให้เฝ้าแน่ โอ้ย ดาวนั่นนาเดือนและลับฟ้าลงขอบฟ้า อีกวันก็ลงไขแสง ดอกมงมานอกขาวจา บัดว่าดวงวิญญาณ โอ้ย คุณพ่อพวง คุณแม่ปัตตา นายกะนึงโมกไทยสงฆ์ข่อยนี่เอ้ ย ยามเจ้าตายไปแล้วไปเลยเลยหลุดบ่ลำโอ้ยบ่คืนน้ำลูกอยู่บ้านหลานน้อยได้จมหาอีพ่อเอ้ย พี่น้องพร้อมลูกหลานละเพิ่นคิดหอดเจ้าหลายแทบสิเป็นบ้าปวง คะนึงเอ้ยลูกให้หาทุกวันเสียนหันได้ยินเสียงหลวงตาเอิน โอ้ยได้กาวอนวันเอินว่า มาเด้อ ละว่ามาเด้อ ดวงวิญญาณของคุณพ่อพวงคุณแม่ปัจชานายก็หนึ่งโมกไทยสงคอยนี่เอ้ยให้เจ้ามาถอน หรือเจ้าคำลานอนโอ้ยขอให้เจ้าเฝ้าตื่น ให้เจ้าเฝ้าลุกขึ้นมาทาแป้งและแต่งตัว ถ้าไปแต่งตัวก็ขึ้นไปเบิ่งเวิงเวหาไปเบิ่งฝูงเทวดาโยสวรรค์วิมานกวาง ไล่ให้เจ้ามาเอาทอน มีทั้งหมอนทั้งขาดเสือมีทั้งตกนอแต่งไว้มีทั้งผ้าดอกมีไหม พอพวงเอ้ยเมปัต เอ้ยนายกะนึงโมกไทยตงคอยนี่เอ้ย ลูกและหลานละเพิ่นคิดได้นอตกนอแต่งไว้ทุกเสียงอย่างนั้นมีเบิด พี่น้องใจลั่นทดนั่งรอคอยเจ้าและพี่น้องเฮาก็มาพร้อมโอ้ยเตรียมน้ำหอมไว้ส่งโกดโคนโค้งคดลายลายได้มาเป่าละหวมบุญละว่ามาเด้อละว่ามาเด้อดวงวิญญาณคุณพ่อพวงคุณแม่บัดตานายกะนึงโมกได้ส่งเอ้ยให้เจ้ามากินข้าวในผ้าพินลูกและแม่เจ้าได้ตกแต่ง มีทั้งแกงนออมขวาขนมต้มขุดสุเนวมีทั้งป่าปุนปิงผสมจำนอแจวบองละมือนิญาติพี่น้อง โอ้ยเพิ่นได้แต่งกองพลาส่งไปหาดวงวิญญาณให้อยู่สุขสบายบางนะละว่ามาเด้อ ละว่ามาเด้อให้มาเอาบุญไปจ้างโยมวิบาทท่านผู้ใหญ่ จ้างให้เพิ่นพาไปเมืองวิมานผ่านป่าไปคอยท่าละเบิงดาว ละคิดเห็นดี คิดเห็นเขาก่อนกี่เจ้ายังอยู่เป็นคนน้ออีพ่อน้อน้ออีแม่น้อน้อกระนึงน้อ เคยอาศัยแพงหักต่อกันกระพองมวยและเคยได้อาศัยช่วยการงานเจ้ายังได้สร้างความ คำแรงมาเคยกินป่าห่วมถ้วยเคยกินกล้วยละห่วมเครือ ตั้งแต่นี่น้อไปนานบ่มีมือสิกลับมาคืนมาพ่ออีกคือเก่า พ่อพวงเอ๋ยแม่ปัจจาเอ๋ยกะนึงเอ๋ย ไผก็มีแต่คิดฮอดเจ้าบ่มีมือว่าสิเห็น ละมือนี้ญาติพี่น้องเพิ่นได้แต่งดอกผ้าเพียนเคนพระสงฆ์ได้ทำทานมอบบินไปถึงเจ้า ว่ามาเด้อละว่ามาเด้อให้เจ้ามากินข้าวหวานข้าวที่มอบส่ง โอ้ยเพื่อละเพิ่นเลี้ยงพ่อเลี้ยวให้เจ้านั่งลงกินเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อเด้อกะนึงเด้อผลพลาลูกหลานย้อมายกได้แต่งผ้ามาตั้ง ละมีไทยบ้านเมืองพร้อมทั้งปัจจัยเงินทองลูกและญาติพี่น้องเจ้าได้มอบส่งเยี่ยม โอ้ยให้เจ้าไปเป็นค่าจ้างทางขึ้นสู่สวรรค์เด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อเด้อกะหนึ่งเด้อ อีกอันหนึ่งมีไปเบิดตลอดสิ้นของเจ้ามักแต่งท่านหาผ้าไหมคำดอกแพรว่าดอกเครื่องชัยทานปลอมละมีทางต้นปราสาทเพิง ทำเป็นอัดเทือนหออีพ่อเอ๋ยอีแม่เอ๋ยคะเนงเอ๋ยให้เจ้ามารอรับเอายาสะดนนานสา โยมลูกหลานคิดเห็นนาม อนิจจสังขาราใต้ต้นฟ้ามันบ่เที่ยง โอ้ยพ่อพวงเอ๋ยแม่ปัจจาเอ๋ยกะนึงเอ๋ย มาหอดให้ มาหอดแล้วอย่าใจคอยใจเงียงเด้อลาเด้อโอ้ยทำสติให้มันเที่ยงมันสารสัญญาตั้งต่อบุญ ละคันมีศาสนาพุนให้เจ้าต่อติดตามเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อเด้อคะนึงเด้อบังสกุลโภชนังให้เกิดผลนอหนุนช่วยละคอยอำนวยความสุขให้ ดวงวิญญาณของเจ้าให้สุขยิ่ง คุณพ่อตาแม่ยายลูกและแม่และหลานอยู่พี้ ตนเจ้าอย่าห่วงหา กองปราสาทเผิ้งนี้นา ถวายพระดอกเน้นๆ ขอให้เป็นอานิสงส์นอส่งไปนอนำกล แล้วขอให้หนีไกลพ้นอบายภพทั้งสี่ จงมีสุขลื่นล้นเหลือล้นลื่นประมาณ บุญที่รับวันนี้บารมีให้เกื้อกอง มารับเอาสาเด้อพ่อเด้อแม่เด้อกะนึงเด้อ บุญกุศลตั้งอยู่ท่าทางบ้านว่ามารับเอา ละว่ามาเด้อดวงวิญญาณคุณพ่อพวงคุณแม่ปัตตา นายกะนึงโมกไทยสงฆ์เอ้ย ให้เจ้ามากินข้าวหวานข้าวที่จัดแต่ง โอ้ย ละมีทั้งแกงอ่อมคั่วขนมต้มกุศแนว ท่านว่าฮอดมาฮอดแล้วเจ้านั่งลงกินสาทร พ่อเอ้ยแม่เอ้ยกะนึงเอ้ย คันว่าญาติพี่น้องนั่นแต่งเค็ม ขอให้เจ้าเอาน้ำเติมเด้อพ่อเด้อ เด้อแม่เด้อ เด้อกะนึงเด้อ คันว่าญาติพี่น้องเฮ็ดจาง ขอให้เอาเกียร์เติมเด้อพ่อเด้อ กินข้าวแล้วก็อย่าสะลืมกินน้ำสาแล้วจังค่อยไป ห่วงหลายดี ห่วงหลายเด้ เคยเห็นโตเคยเห็นหน้า ค่ำแลงมาคือเจ้าสิโค้งอวย พ่อพวงเอ้ย แม่ปัตตาเอ้ย นายกะนึงเอ้ย เอ้ย เคยตักบวยฮ่วมแอ่งน้ำ เคยกินข้าวละฮ่วมพา ละจังว่ามามื้อนี้เจ้าไปอยู่ทางใดดีพ่อเอ้ย ทางลูกหลานญาติพี่น้องเพิ่นไปวัดไปจังหันอยู่วัดบ่เคยเว้น เคยได้กินบ่แนวข้าว เคยได้เห็นบ่ดีหนอ พ่อกับแม่ลูกเจ้าไปส่ง ญาติพี่น้องมาคิดฮอดตั้งแต่เจ้า ย่านบ่มีข้าวว่าอยู่กิน ละอยู่กับดินกับหญ้า ฝนตกมาหัวลมปั่น โอ้ย เสียงฟ้าฮ้องตึงตัง จักไปลี้วางใด ละว่ามาเด้อ มาฮอดไฮ่อย่ามัวสั่นก่อหญ้าเด้อพ่อเด้อ เด้อแม่เด้อ เด้อคะนึงเด้อ มาฮอดนาอย่ามัวสั่นก่อข้าวเด้อพ่อเด้อ เด้อแม่เด้อ เด้อคะนึงเด้อ มาฮอดโพนกะเดา วิญญาณเจ้าอย่าได้แปม มาเอาไว้ไว้แน่ กุศลต้นปราสาทเผิ้งตั้งโจโกรอท่าโคสุอัน ละว่าสาธุ สาธุเด้อ ยเงินและทองและลูกญาติพี่น้องท่านให้ละมวลปัจจัยเพิ่นกำวาน พร้อมวัตถุชัยทานอันเป็นของโนสิงสินทวินดอกใส่มือ คุณพ่อพวงเอ๋ยคุณแม่ปัตตาเอ๋ยนายกนึงโมกไทยสงเอ๋ยเงินและทองให้เจ้าเอาไปซื้อจ้างขึ้นอยู่ถึงสวรรค์เด้อ มวลแพร่พันอาภรณ์ตู้หมอนเป็นของใส่ ละให้เป็นของมีค่าเป็นบุญแปรสภาพให้เป็นของนอทิพย์ล้วนๆอย่าสูญสิ้นว่าขาดเป็น ศีลและทานอย่าให้เว้นอบายสีให้หนีไก่เด้อพอเด้อถ้าต่อไปขันมีกิ่งวัตมุนขันบุญปินละว่าสาธุ สาธุเด้อ ชาติมาภายนาอนาตาชาติใหม่ คุณพ่อพวงเอ๋ยคุณแม่ปัตตาเอ๋ยนายกนึงโมกได้ส่งเอ๋ยให้ได้มาพบพ่อให้มาร่วมห่วมกุศล สำหรับชาตินี้นั้นเฮาได้ห่วมกุศลปกพญาจำพญากำได้ย่อยกจากไปนอกไกลแล้ว ละว่าสาธุ สาธุสาธุเด้อ ขอมีย่านแก้วมารับเอาดวงวิญญาณของคุณพ่อพวงคุณเมปัตตานายน้องโมกไทยส่งน้อ มาเอาเจ้าน้อไปส่งมาละเด้อ รับที่ขึ้นไปจากพ่อเจ้าแม่มารับเอาเด้อบันเด้อ เอ้ยจะมีการตึงเจ้าจะมีเศร้าแล้วก็มองมารับเอากองมือนี้ให้สุขยิ่งเสมอจิตตามกันนี้ลุงตาสิเสทนคนกี ขอจงมารับเอาแล้วเสลงโอ้โอ้เอ้ยเอ้ยใส่ ห้องห้อง เอาบัดนี้ถึงสามพาลูกพาหลานมารับเด้อพญายเด้อหลวงตากวดน้ำแผ่เมตตาให้ ดวงวิญญาณลงมารับเอากองบุญกุศลได้แล้วต่อไปก็สิรับเอาจากหลวงตาทรงไว้ให้รับเอา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เก็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัปยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันเล่นเลยอานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตนังปริหารันตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สาธุ สาธุอติของเด้อ พี่สัตตา รับเอาแล้วของพญายทั้งสองสามคนกับแม่ใหญ่เฒ่า เราคือเห็นว่าเป็นแล้วว่าเป็นเดือนหน้า60ก็เลย เรียบร้อย เรียกวิญญาณยังแต่มืออื่น มือเล่งหางเคียงก็มาเบิดไป ไปนอนเอาแห้งไว้มือแรงเด้เนาะ ผู้ใดอยากซื้อเลขมืออื่นกับมืออื่นเลขออกเนาะ ได้บ่เผื่อนมาบ่เลข ได้ยินน้ำมนต์น้ำหมูไปหนึ่งซื่อๆเด้อ หาตัวใส่เอา ผู้ใดซื้อก็ได้เงินล้นแล้วซื้อหนึ่งมาสั่น เอว่าตัวใส่จักเสียวตัวใด หลวงตาบ่มีตัวใส่ตัวกักเอาหนึ่งใส่อีกแล้ว ไป เจ้าของเคียงจะไปซื้อแล้วมันสิบ่ออก ต้องหันน้ำมนต์สี่ตัวพอดี พอทรงเจ้าภาพว่า17เด้อ แต่ว่าเราเลขหนึ่งเขียนงามงามการเขียนเรา แต่ว่าอยู่ทั้งใต้แม่นอีหยังแต่นี่เราว่า7ว่าซั่นคือบอกคักแท้ เอาน้ำมาเตรียมเด้อเด้อวิญญาณพ่อใหญ่พ่วงแม่ใหญ่พ่วงแม่ใหญ่ ใจก้าวแล้วก้าวเอาก้าวเด้อเทศเราต้องก้าวตัว
กล่าวคำถวายทานวานะโมพร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต มัตถกภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง กาลกตานัง ทีคลตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ข้า ขอน้อมถวาย มาตกาภัตตาหาร จตุปัจจัย และบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ให้แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ มัตตกภัตตาหาร จตุปัจจัย และบริวาร ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อเป็นประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีคุณพ่อพวงพังไทยสงฆ์ คุณแม่ปัชชะพังไทยสงฆ์ นายคนึงโมกไทยสงฆ์ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอจงได้รับ ส่วนกุศล ผลทานนี้ ตามความประสงค์ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ถ้าท่านตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านถึงสุข ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ สุทินัง วัตเมธานัง อาสาวะ ขยวะหัง นิพพานัง โหตุ โมทนาทานพร้อมๆกันทุกองค์ทุกตนทุกท่านเถิดพระเจ้าค่ะ
สาธุ
น้ำก่อน น้ำก่อน ใส่เบิด
ไทยยก พ่อใหญ่ไทยหก พ่อใหญ่ไทยยกแล้วบ่เห็นเจ้าภาพ ขอจงรับไปทางน้ำตารับน้ำเจ้าภาพเตะโดดๆ ไปรับกระโดดแล้ว เอาเป็นนั่นหรอก คิดเป็นรูปว่า ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายัสสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
ตีฆ้อง จูดที่ละบัด ผู้ใดมือปืนน่ะ มือปืนอยู่ไส ฮะ ผู้ใดจูดพลุ พลุอยู่ไส จุดนะ จุดตอนเทศน์ลง จุดเลย จุดอันหนึ่งตอนเทศน์ลง อันหนึ่งไปจุดกระดูกพระ